ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้เดือนเมษายนนะครับเขาก็เขามาเปิดเอ่อเขามีที่เล่นน้ำแห่งใหม่ครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่แถวอำเภอแม่จันครับ ชื่อว่าเอ่อณัฐพลรีสอร์ทครับนี่ครับสไลเดอร์ให้ ครับ มีของเล่นให้เล่นเยอะนะครับ ช่วงหน้าร้อนๆเด็กเด็กอะไรก็เยอะครับ นี่ครับ ครับ ถ้าเป็นโซนเด็กเล็กก็มีนะครับ อยู่ข้างบนนู่นเป็นโซนให้เด็กๆเด็กๆตัวเล็กๆเล่นครับ จะน้ำไม่ไม่ลึกเกินแล้วก็เป็นสไลเดอร์ตัวเล็กๆครับ ก็น่าพาเด็กๆมาเล่นนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ราคาว่ากี่บาทนะครับ พอดีขับรถผ่านมาเจอ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เด็กๆนี่ชอบกันใหญ่เลยครับ
ไม่ถูกอะแรงกว่าเดิมอีกอะ
อากาศมันร้อนๆนี่ ดูคนเยอะนะครับ ดูบรรยากาศรถจอดเต็มครับ อยู่แถวอำเภอแม่จันนะครับ มาทางเอ่อถ้ามาจากจังหวัดเชียงรายมาอำเภอแม่จัน แล้วก็เลี้ยวเข้าที่น้ำพุร้อนแม่จันนะครับ เลยน้ำพุร้อนมาประมาณสองกิโลครับ อยู่ขวามือนะครับ ทางนี้นะครับ ทางตรงนี้มันมาจากแม่จันนะครับ ถ้าเราจะไปทางนี้ต่อไปอำเภอฝางนะครับ ฝางทะลุออกจังหวัดเชียงใหม่เลยครับนี่ครับ ไปเชียงใหม่นะครับ เลยน้ำพุร้อนมาประมาณ สองกิโลครับ อ่าใครได้มาเที่ยวเชียงรายอากาศร้อนๆพาเด็กมาเล่นน้ำได้นะครับตึม นี่ครับ เด็กๆชอบกันใหญ่เลยครับ อืม มาแล้วครับ ครับอันนี้พาไปดูข้างบนนะครับ ครับโซนนี้ก็เป็นสไลเดอร์เอ่อสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะครับนี่ครับ เป็นตัวมังกร อากาศร้อนๆเขามาอยู่แถวนี้กันหมดนะครับ เด็กๆชอบกันใหญ่ครับ มันจะมีแม่น้ำกกก็มีนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็ ช่วงนี้หน้าแล้งน้ำมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ครับ ครับสไลเดอร์ตัวเล็ก ครับโซนเด็กอายุสี่ไม่เกินห้าขวบก็เล่นตรงนี้ครับ ใครได้ผ่านมามาเที่ยวจังหวัดเชียงรายหรือว่าอากาศร้อนพาเด็กๆมาเล่นได้นะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาดู อ่าสวนน้ำครับ ในรีสอร์ทนะครับ